สวัสดีครับผมกลับมาพบกับช่อง ป๊อกกี้หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินเชื่อ ALINDA Supply Company นะครับ สินเชื่อ ALINDA Supply Company สามารถสมัครได้ในเพจของเขาได้เลยนะครับ นี่นะครับในเพจใน Facebook นะครับ พิมพ์ไปเลย ALINDA Supply Company นะครับ เป็นสินเชื่อสำหรับอาชีพอิสระนะครับ เป็นกิจการส่วนตัวนะครับ เริ่มตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็กอย่างเช่น ขายก๋วยเตี๋ยว ขายข้าวมันไก่ เปิดอู่ซ่อมรถ เปิดเต็นท์รถมอไซค์ เปิดขายรถยนต์มือสอง หรือว่ารถยนต์ป้ายแดง ประมาณนี้นะครับ แต่ต้องมีหน้าร้านชัดเจน มี <coughs> มีธุรกิจ มีที่อยู่ชัดเจนนะครับ เป็นหลักเป็นแหล่ง ก็คือตรวจสอบได้นะครับ เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อนุมัติเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้ากู้ธนาคารกู้แบงก์ไม่ผ่าน ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับสำหรับ ALINDA Supply Company นะครับ ให้กู้ตั้งแต่ผู้ประกอบการขนาดเล็กจนถึงธุรกิจขนาดใหญ่ แบบเป็นเจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการโรงงานห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ ก็เปิดร้านตัดผมก็ได้นะครับ ก็ให้มีหน้าร้านชัดเจน กู้ง่ายได้ไว ไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะครับ เป็นธุรกิจใหม่ก็สามารถกู้ได้ ปิดยอดได้ตลอดเมื่อต้องการ สามารถออกแบบดอกเบี้ยได้นะครับ อนุมัติผ่านรับเงินทันทีนะครับ ช่องทางการติดต่อก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อลินดาซัพพลาย ดอท คอม นะครับ เป็นเงินกู้เงินด่วน สินเชื่อเงินด่วน สินเชื่อธนาคาร สินเชื่อถูกกฎหมายนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาให้ดูนะครับ เว็บไซต์ของเขา นี่นะครับ รอสักครู่นะครับท่านผู้ชม ขึ้นมาแล้วครับ นี่จะเป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อลินดาซัพพลาย เป็นบริการเงินทุนสำหรับเจ้าของกิจการขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่นะครับ ห้างร้านหุ้นส่วนจำกัดนะครับ เขาพร้อมให้คำปรึกษานะครับ และให้บริการทางด้านการเงินเพื่อขยายกิจการธุรกิจของท่าน มีพนักงานพร้อมให้บริการทุกวันนะครับ ก็สามารถตรวจสอบ ข้อมูลได้นะครับทราบผลประเมินภายในสิบนาที นะครับ นี่ช่องทางการติดต่อไปที่ ไลน์นะครับ ก็ใส่ชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็สอบถามข้อมูลเข้าไปแล้วก็ส่ง จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาว่าเราเข้าเกณฑ์ไหมนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ลอง ศึกษาดูก่อนนะครับลองตรวจสอบดูก่อนนะครับ เบอร์โทรก็มีนะครับ ลาไปก่อนครับ